มาแล้วนะครับขบวน48นะครับ วันนี้ช้า1 นาทีนะครับกำลังจะออกจากสถานีอุดรนะครับ เราชมขบวนได้เลยนะครับ นะครับ ตัด มาอีกมุมหนึ่งของทางสถานีอุดรธานีนะครับ วันนี้ได้ GA 4532นะครับกำลังจะผ่านขึ้นกันควบคุมหนองบัวนะครับ มีรถผ่าน1คันนะครับ วันนี้มี5คันนะครับ วันนี้5บสสนะครับ ได้ GA 4532นะครับ นะครับ เร่งออกมาแล้วนะครับเร่งออกจากอุดรแล้วนะครับ
น้องคนหนึ่งคนสองน้องวันบัว วันหนึ่งแปดออกอุดรไป43ครับ43
ออกมาแล้วนะครับวันนี้ ช้า1 นาทีนะครับ ขบวน48นะครับ กำลังจะผ่าน การควบคุมหนองบัวนะครับ
ครับ
มาดูกันนะครับวันนี้ผู้โดยสาร
ทราบครับเพิ่งไงครับรถเพิ่งออกครับผม
จะเต็มไหมครับ เข้ารางหลักแล้วนะครับขบวน48นะครับนะ
นบส418มาแล้วครับ
เร่งออกมาแล้วนะครับ ขบวน48นะครับวัน นี้ช้า1 นาที GA 4532นะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว
เรือกลางขาว
ไปแล้วครับขบวน48นะครับ ผู้โดยสารเยอะพอสมควรอยู่นะครับวันนี้ จะถ่ายคลิปไลฟ์ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ